เป็นอาจารย์แล้วก็เป็นคณะกรรมการบริหารหลักสูตรปริญญาโทวิศวกรรมป้องกันประเทศนะครับ ซึ่งเป็นหลักสูตรร่วมกันระหว่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าครับ สำหรับประวัติของผมมารู้จักกันนิดนึงเนาะผมพื้นเพเป็นคนจังหวัดสระแก้วนะครับ เกิดมาในครอบครัวเป็นครอบครัวข้าราชการนะครับ ก็ฐานะค่อนข้างไปในทางยากจนนะครับ ชีวิตผมก็ถูกโปรแกรมมาด้วยเพลงที่แม่ผมชอบฟังตอนเด็กๆครับ หากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหาร หากมีลูกสาว จะได้เป็นพยาบาล ซึ่งครอบครัวผมตามนั้นเป๊ะครับ ผม เป็นทหารนะครับ ส่วนพี่สาวผมก็เป็นพยาบาลนะครับ ระหว่างที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนนายร้อยนะครับ เนื่องจากว่าผมค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีผลการเรียนค่อนข้างดีนะครับ ก็ได้รับทุนการศึกษาให้ไปศึกษาต่อต่างประเทศ ซึ่งผมเลือกไปเรียนต่อที่ โรงเรียนนายร้อยดันทรูนประเทศออสเตรเลียครับ หลังจากที่จบจากโรงเรียนนายร้อยดันทรูนประเทศออสเตรเลีย ด้วยปริญญาตรีเกียรตินิยมทางด้านฟิสิกส์ ผมก็ได้รับทุนให้ศึกษาต่อปริญญาเอกทางด้านฟิสิกส์นะครับ ที่มหาลัยนิวเซาท์เวลส์ที่ประเทศออสเตรเลีย หลังจากที่จบกลับมาแล้วก็ กลับมารับราชการที่โรงเรียนนายร้อยนะครับ ผมรู้จักกับ Unilever Network ได้ยังไง อันนี้ต้องขอเท้าความยาวนิดนึงนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อสมัยผมยังเด็กๆเลยตอนนั้นสมัยอยู่ประถมนะครับ ผมมีโอกาสได้รับทุนการศึกษานะครับ ทุนการศึกษานี้เนี่ยได้รับจากแม่ชีท่านหนึ่ง ซึ่งเกิดจากการที่ท่านได้เอาเงินเนี่ยไปฝากไว้กับธนาคาร แล้วทุกปีก็จะมีดอกเบี้ยออกมานะครับ เอามามอบเป็นทุนการศึกษากับเด็ก คือผมในวัยเด็กตอนนั้นรู้สึกว่า ว้าว มันมีงานแบบนี้ด้วยเหรอ ไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉยๆ แล้วก็ได้เงินน่ะ ซึ่งตอนนั้นสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันเป็นอาชีพในฝันของผมเลย แต่ผมไม่รู้ครับตอนนั้นว่าจะทำยังไงให้ได้รายได้อย่างนั้น หรือผมต้องไปเป็นแม่ชีหรือเปล่า ซึ่งมันก็ไม่น่าจะใช่ใช่ไหมครับ นั่นก็เป็นจุดที่มาจุดประกายความคิดของผมนะครับในวัยเด็ก ทีนี้พอโตขึ้นมาเนี่ยผมก็มีโอกาสได้มา รู้จักเรื่องพวกนี้มากขึ้นนะครับ เมื่อประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วตอนสมัยยังเรียนอยู่ออสเตรเลีย ผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือเรื่องพ่อรวยสอนลูกทำให้เข้าใจว่าสิ่งที่ผมกำลังอยากได้เนี่ยมันคือ passive income มันคือการที่เราหยุดทำงาน แต่ว่ารายได้เราไม่หยุด ซึ่งเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันตอบโจทย์ผมมาก ผมต้องการทำสิ่งนี้มากๆนะครับ ซึ่งผมก็เลือกที่จะทำในสิ่งที่ผมถนัดก็คือในเรื่องของการคิดวิเคราะห์ ผมชอบในเรื่องของการลงทุนนะครับ ผมก็เลือกที่จะลงทุนไม่ว่าจะเป็นทั้งใน หุ้นหรือว่าอสังหาริมทรัพย์นะครับ ผม เริ่มลงทุนในการที่ใช้เงินเก็บจากตอนที่เป็นนักเรียนได้ประมาณล้านกว่าบาท ผม ลงทุนแล้วก็ทำงานพิเศษไปด้วยนะครับ เพื่อหาเงินมาลงทุนเพิ่มจนกระทั่งผมมี พอร์ตการลงทุนมูลค่าประมาณ 10 ล้านบาท ตอน ช่วงอายุ 20 กว่าๆก่อนที่จะกลับมาเมืองไทยนะครับ หลังจากที่จบกลับมาเมืองไทยเนี่ยผมก็ยังคงเดินตามฝันที่จะมี passive income จะมี หุ้นหรือว่าจะมีทรัพย์สินที่จะสร้างรายได้ให้ผมนะครับ ผมก็ ใช้เวลานอกเหนือจากเวลาราชการช่วงเย็นเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยไปเป็นอาจารย์พิเศษนะครับ ตามมหาลัยต่างๆ ตามโรงเรียนกวดวิชาต่างๆ ซึ่งทำให้ผมได้ มีรายได้พิเศษเพิ่มขึ้นมา ตอนนั้นก็เป็นหลักแสนต่อเดือน แต่ว่ามันก็ยังไม่ตอบโจทย์กับสิ่งที่ผมต้องการ เพราะว่าผมต้องการที่จะเอาเงินเนี่ย ไปสร้างทรัพย์สินที่มีมูลค่ามากพอที่จะให้ผมมีรายได้ที่แบบผมไม่ต้องทำงานเนี่ย เป็นหลักแสนหลักล้านอะไรเงี้ย มันก็ยังไม่ตอบโจทย์ ผมก็พยายามเสาะหาไปเรื่อยๆครับ สิ่งหนึ่งที่ผมได้ทำ จากนั้นก็คือผมก็ได้เปิดโรงเรียนกวดวิชานะครับ ก็ผันตัวเองจากลูกจ้างมาเป็นเจ้าของกิจการนะครับ ซึ่งโรงเรียนกวดวิชาของผมตอนเปิดไปได้ 2 ปี ผมก็ขยายกิจการนะครับ จาก 1 สาขาเป็น 4 สาขานะครับ อยู่ที่ 4 จังหวัดนะครับ ก็ แต่ก็ยังรู้สึกว่าสิ่งที่ผมได้เนี่ยมัน ยังไม่ตอบโจทย์ นี่คือสิ่งที่ผมได้จาก ขอสไลด์ต่อไปเลยครับ จากการที่ผมทำงาน การที่ทำงานแบบ active income ที่ผ่านมานะครับ ภาพแรกนะครับ ภาพบนด้านซ้าย อันนี้เป็นบ้านที่ผมกับพี่สาวซื้อให้พ่อกับแม่นะครับ ตั้งแต่สมัยที่ผมยังเรียนอยู่ที่นู่นนะครับ อยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะครับ มูลค่าตอนนี้ก็ประมาณน่าจะ 3 ล้านกว่าบาทนะครับ แล้วก็ภาพบนด้านขวานะครับก็เป็นคอนโดที่ผมซื้อไว้ อยากจะลองลงทุนในเรื่องของคอนโดดูนะครับ อยู่ย่านรัชดา ก็มูลค่าประมาณเกือบเกือบ3 ล้านบาทนะครับ แล้วก็มีภาพด้านล่างซ้ายนะครับ เป็นบ้านที่ผมซื้อไว้ที่กรุงเทพนะเป็นบ้านผมเองนะครับ มูลค่าประมาณ 5 ล้านกว่าบาทนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็ด้านล่างขวาครับก็เป็น shop ครับที่ Community Mall ที่ผมซื้อไว้เพื่อที่จะไปขยายกิจการโรงเรียนกวดวิชาของผมมูลค่า 10 กว่าล้านครับ10ประมาณ 11 ล้านครับ ครับ เป็นไงครับชีวิตผมดีไหมครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันยังไม่ตอบโจทย์ เพราะอะไรครับหนึ่งสิ่งที่ผมทำเนี่ย มันเกิดจากการที่ผมจะต้องทำมันใช้ความสามารถของผมคนเดียว ผมไม่สามารถที่จะให้ใครมาทำกับผมได้ เพราะฉะนั้นวันหนึ่งถ้ามันเกิดอะไรกับผมขึ้นมา ผมไม่สามารถทำตรงนี้ได้เนี่ยสิ่งที่ผมเคยได้มันก็จะไม่ได้ต่อไป นั่นคือสิ่งที่หนึ่งอันที่สองคือเวลาแล้วก็ไลฟ์สไตล์ไม่ตอบโจทย์เลยนะครับ ผมทำโรงเรียนกวดวิชาเนี่ยผมทำกับคุณส้มนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะได้ทำธุรกิจเดียวกัน แต่ว่าโอกาสที่เราจะได้เจอกันมีเวลาดีๆด้วยกันเนี่ยแทบจะไม่มีเลยครับ เราต่างคนต่างต้องวิ่งไปสอนคนละจังหวัดสวนกันไปสวนกันมา ตอนนั้นแทบจะไม่มีเวลาให้กันเลย นะครับ และสุดท้ายก็คือในเรื่องของ ความสำเร็จของผมจากธุรกิจนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมไม่สามารถที่จะ แบ่งปันให้ใครได้ ผมสำเร็จสำเร็จคนเดียว คนรอบข้างเขาไม่สามารถที่จะสำเร็จกับผมได้ เพราะสิ่งที่ผมสำเร็จเป็นเรื่องที่ผมไม่สามารถแบ่งให้ใครได้นะครับ นั่นคือสิ่งที่ก็ยังไม่ตอบโจทย์นะครับ ผมก็จึงมองหาวิธีการที่จะทำให้ผมมีรายได้อย่างที่ผมต้องการมี passive income อย่างที่ผมต้องการ และเมื่อเรามองหาเราก็จะเห็นในสิ่งที่เรามองหาใช่ไหมครับ